เกษตรกรทั้งชาวนาชาวไร่ในจังหวัดลพบุรี ถือฤกษ์ดีเริ่มลงมือปลูกพืช เพื่อเป็นปฐมฤกษ์ในวันพืชมงคลครับ เนื่องในวันพืชมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ทั้งชาวไร่ชาวนาก็ถือเป็นวันดีครับ เนื่องจากเป็นวันประกอบพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ทำให้เกษตรกรชาวนาทั้งในพื้นที่นาดอน ซึ่งอยู่นอกเขตชลประทาน และในเขตชลประทานของอำเภอเมือง อำเภอบ้านหมี่ อำเภอท่าวุ้ง และอำเภอโคกสำโรงของจังหวัดลพบุรี ต่างพร้อมใจกันนำเครื่องช่วยหว่านพ่นเมล็ดพันธุ์ข้าว ลงสู่แปลงนาแปลงแรก ในช่วงฤดูกาลทำนาปี โดยถือฤกษ์ดีในช่วงวันพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นการเริ่มต้นฤดูกาลครับ ขณะที่เกษตรกรที่ยังไม่มั่นใจต่อสถานการณ์ภัยแล้งนะครับ หากฝนทิ้งช่วงก็จะไถเตรียมดินไว้ก่อนในวันพืชมงคล เพื่อเอาฤกษ์เริ่มต้นการทำนา เช่นเดียวกับเกษตรกรชาวไร่ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอพัฒนานิคม ต่างนำรถหยอดเมล็ดข้าวโพดและปุ๋ยสูตรรองพื้น ลงสู่พื้นที่ของการเกษตรของตนเอง ที่ได้ทำการไถเตรียมดินไว้ก่อนหน้าเช่นกัน ขณะที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อป้อนอุตสาหกรรมโรงงานน้ำตาลในพื้นที่ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี ก็นำเครื่องจักรกลทางการเกษตรแทนแรงงานคนเพื่อลดต้นทุนแบบปลูกอ้อยแนวนอน ซึ่งใช้สำหรับปักดำต้นกล้าของต้นอ้อยสู่ลงแปลงปลูกของตนเอง ส่วนผู้ปลูกมันสำปะหลังแปลงใหญ่หลายรายในพื้นที่เดียวกันนะครับ ต่างก็ถือฤกษ์ดีในวันพืชมงคล ร่วมกันลงแขกปลูกต้นมันสำปะหลังแบบใช้แรงงานคนในการปักเรียงต้นมัน ในแปลงปลูกที่ได้มีการปรับแต่งพรวนดิน และยกร่องรอไว้ก่อนแล้ว ตั้งแต่เมื่อ สองถึงสาม วันที่ผ่านมา ต่างก็ถือฤกษ์ดีในช่วงของวันพิธีพืชมงคล จรดพระนังคัลแรกนาขวัญครับ ตามแบบประเพณีโบราณที่ยึดถือกันมาทุกปี ช่วยกันปักต้นมันสำปะหลังลงสู่แปลงปลูกของตนเอง เพราะเชื่อว่าหลังพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ จะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล พืชผลผลิตเจริญงอกงามขายได้กำไรดีครับ